สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแกะกล่องรีวิวน้อง Chanel นะคะ เอ่อ งวดนี้จะได้มาเนี่ยเป็นตัว Christmas Collection นะคะ ริบบิ้นเขาก็จะเป็นริบบิ้นที่ตัวหนังสือเป็นกากเพชรนะคะ จะไม่เหมือนปกติที่ว่าริบบิ้นจะเป็นตัวหนังสือสีดำ แต่ว่าดอกคาเมเลียเนี่ย ถ้ารุ่น Christmas Collection มันจะต้องเป็นกากเพชรนะคะ แต่ว่าน่าจะหมดแล้วล่ะ นี่แค่ครึ่งเดือนผ่านไปเอง มาดูกล่องด้านในกันค่ะ จะเห็นว่ากล่องด้านในดอกก็เป็นรุ่นคาเมเลียปกติแล้วนะคะ แต่ว่าริบบิ้นยังคงมีอุปกรณ์อยู่ น้องเล็กๆแบบนี้กล่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ไม่ได้เป็นแมกเนติกนะคะ เป็นแบบกล่องสวมเข้าไป ข้างในเนี่ยก็จะมีตัว เป็นเหมือน care card care book นะคะ แล้วก็น้องอยู่ในถุงจิ๋วแค่นี้เอง เล็กมาก นี่ ก็ถุงสีดำนะคะ เพราะว่าเป็น seasonal piece ได้มาแล้ว ก็เรียกว่ารุ่น small vanity อ่ะ ไม่ใช่ อันนี้ต้องเรียกว่ารุ่นมินินะคะ mini vanity with classic chain นะคะ ซึ่งคุ้มมากเพราะว่า เอ่อ น้องได้สายห้อยมาด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไหล่ทอง เดี๋ยวจะมาลองดูกันว่าใส่อะไรกันได้บ้างนะคะก็ลองเปิดข้างในดูกัน เขาก็จะเป็นแบบซิปสองข้างแบบนี้นะคะ แล้วก็ข้อดีของเขาเนี่ยคือเวลาแบบห้อยเนี่ย เปิดค้างไว้อย่างนี้ก็ได้นะคะ น้องไม่ล้มนะคะ เวลาเราหยิบของก็จะหยิบง่ายข้างในก็จะเป็นช่องกว้างๆนะคะ แล้วก็ มีช่องใส่ลิปสติก เดี๋ยวใส่ให้ดูว่าใส่อะไรได้บ้าง อืม เช่น ลิปสติกนะคะของ Dior เนี่ย เราใส่ลงไปในช่องที่เป็นช่องบุลิปสติกได้เลย ช่องผ้า นี่นะคะ ปิด ปิดได้นะคะ แล้วก็กุญแจรถนะคะ แล้วก็ เอิ่ม จริงๆ ถ้าถามว่าใส่นามบัตร ลองไปเอาที่ใส่นามบัตรมาให้ดู ถ้ามีแบบพวกที่ใส่นามบัตรเนี่ย เอ่อ เดี๋ยวลองดูซิ ถ้ายี่ห้ออื่นใส่ลงนะคะ เนี่ยใส่ได้แล้วก็ ปิดได้นะ โอ้ยอันนี้แปลกใจมากเลย เพราะว่าถ้าเป็นของนามบัตรของ Chanel ใส่ไม่ได้นะ แต่อันนี้ใส่ได้ เอ่อ หรือว่าบางคนนะคะ ก็อาจจะแบบ เอ่อ โยนบัตรลงไปเลย มีกี่ใบก็โยนลงไป สมมุติว่ามีแบบ มีแบบเป็น เป็นปึกๆแบบเนี้ย ก็โยนน้องลงไปเลยนะคะ โยนไปเลยก็ได้ แล้วก็ถ้ามี อ่ะ เดี๋ยวนะ เมื่อกี้ใส่กุญแจรถ ถ้ามีตังสมมุติว่าอยากโยนตังก็โยนไป หรือว่าถ้าใครแบบมีเป็นพวกซอง ซองผ้าสักหลาดที่เป็นพวก bag organizer เขาขายกันนะคะ อย่างอันนี้เป็นของซูโมนี่สั่งมาจากเกาหลี ก็ใส่เงินตรงนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็ใส่ลงไป หรือจะโยนเงินลงไปเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าข้างในเป็นผ้าเนี่ย ไม่ต้องกลัวว่าเขาจะเป็นรอยอยู่แล้ว คือบางคนเนี่ยจะคิดว่าน้องก็เล็กนิดเดียวใส่โทรศัพท์ก็ไม่ได้ รู้สึกราคาสูง แต่ส่วนตัวมองว่าคือเขาขึ้นชื่อว่าเป็น เอส แอล จี คือ Small Little Good นะคะ เขาทำมาเพื่อใส่เป็นกระเป็นกระเป๋าตังค์ เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเราตีความว่าเราได้ทั้งกระเป๋าตังค์ที่ใส่ตังค์ได้เยอะมาก โยนบัตรลงไปเลยแถมใส่กุญแจรถใส่ลิปกลอสได้อีก แล้วก็ถ้ามีพวกทิชชู่อะไรก็ยัดลงไปได้ กระดาษซับมันก็ใส่ลงไปได้นะคะ แถมได้สายอีกเนี่ย เนี่ยคือเป็นเหตุผลที่ตัวเนี้ยดังมากนะคะ คือเรียกว่าไม่มีของเลยจองก็ไม่ได้นะคะ เรียกว่าแบบดัง ดังขนาดที่เรามีสิทธิ์ซื้อได้แค่เดือนละครั้งเท่านั้นนะคะ อืม ก็วันนี้คิดว่าน่าจะมีประโยชน์นะ แล้วก็สำหรับใครที่แบบกังวลว่าสายมันจะยาวไปไหมเนี่ย เขาทำสายได้หลายแบบเนาะ เพราะว่าสายอันเนี้ยมันปรับได้นะคะ อันนี้จะหิ้วตรงๆ จะหิ้ว cross body ก็ได้ หรือว่าจะปรับสายให้สั้นตามใจฉัน แล้วก็จะหิ้วแค่ไหนก็หิ้วไป หรือว่าจะทำเป็นเล็กๆหิ้วเป็นคุณนายก็ได้ ได้หมดนะคะ เอ่อ อันเนี้ยเป็นแลมนะ แต่ว่าเดี๋ยวนี้แลมมันจะแข็งแรงนะคะ อืม มัน มันจะไม่ได้แบบน่ากลัวเหมือนแต่ก่อนแล้วนะคะ อืม เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ มันก็จะแบบ เป็นแรมที่นุ่มๆนะอันเนี้ย อืม แล้วก็ฐานก็นุ่มๆ ฐานนุ่มๆเนี่ยดี มันจะไม่ค่อยเป็นรอยค่ะ เรียกว่าแบบเป็น เป็นตัวที่คุ้มค่าคุ้มราคาน่าซื้อนะคะ แต่แค่ว่าหาซื้อยากแค่นั้นเอง ก็ตัวนี้น่ะ ถ้าใครสนใจก็ลองทักมาได้นะคะ ที่ Facebook chanelchosen หรือว่า IG chanelchosen ขอบคุณมากค่ะ